สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับ แทะโลม
Channel
ทำไมหรอ มันเหมือนลืมหรืออะไรหรอ
เหียงวะ
มีความเป็นประสาทนิดนึงค่ะ
มันอาจจะเป็น มีความ delay นิดนึงอะเนาะ
<laughs> ใช่ ฉันงงๆนิดหน่อยค่ะปีย่า
บอยมาจางครับ
จ้า KinnPorsche The Series ค่ะ
เออ
ซึ่งถ้าใคร
มาสักทีอ่ะ
ตาม
อืม
KinnPorsche มาตั้งแต่ teaser 9 นาทีตัวนั้น จนมาถึงตอนนี้คุณคงรู้ว่า
<laughs>
มันเกิดเรื่องราวมากมายดราม่าน้ำเน่าเจ้าคุณปู่อย่างที่สุด
อ่าฮะ
เหมือนพล็อตละครซ้อนพล็อตละคร อีดอกมีการหักหลังมีการโกงกันมีการหาเหวอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย
โอ้โห อ่าฮะ
จนมันทำให้แฟนคลับที่ตั้งหน้าตั้งตารอเพราะมันปฏิเสธไม่ได้เลยคุณว่า KinnPorsche เนี่ยมันคือปรากฏการณ์
อ่า
ของซีรีส์วาย มันคือ production ที่ได้รับการจับตามองอย่างถึงที่สุดมันคือการเฝ้ารอของคนดูซีรีส์วายที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันกำลังจะก้าวกระโดดอีกครั้งมันกำลังจะเปลี่ยนผ่าน
อืม อืม อืม
จากวัยรุ่นมหาลัยจากเรื่องราวในสถาบันการศึกษาความรักกุ๊กกิ๊กมันไปสู่โลกแห่งอีก
อืม อืม อืม
production หนึ่งที่ต้องบอกว่า 9 นาทีเป็นอะไรที่แบบปัวมากตอนนั้นที่เราทำแล้วเราก็ทำ
อืม
react ไปใครยังไม่ดูไปย้อนดูได้
ใช่
ปัวมาก
ดู <laughs> ไปดูคลิปข้างต้นนะ
ไปดูคลิปต้นๆนะเพราะว่าเราทำไปตั้งแต่แรกนานนมมันนานนมขนาดนั้นค่ะแล้วพอมันเกิดเรื่องราวเนี่ยเราจะไม่ลงรายละเอียดเนาะว่าเรื่องราวมันคืออะไรแต่มันดราม่าเหลือเกิน
<laughs> อ่าฮะ ใช่ อืม
นู่นนี่นั่นจนทำให้เกิดการ
อืม โอ้โห
แฟนคลับบางกลุ่มไม่ใช่บางกลุ่มรวมถึงฉันด้วยฉันผู้อ่านนิยายอะแล้วฉันบอกเลย
<laughs> ก็คือเกือบถอดใจแล้วใช่ไหม
ฉันเกือบถอดใจแล้วว่า มันจะได้ไปต่อไหมวะมัน
อ๋อ
จะได้ทำไหมวะ เพราะว่า
อือฮึ
มันรายละเอียดมันยับย่อยมากมันยิบย่อยมากคุณขาไปหาเอาในแฮชแท็กใน Twitter ทั้งแบบ Mafia Never Die ทั้ง KinnPorsche Never Die ทั้งอวสานดินแดนอะไรต่อมีอะไรไปหาเอา
อ่า
มันมากมายเหลือเกินและจนวันนี้ค่ะต้องบอกว่ามันเป็นการ fight
อืม เอ้ย
มันคือ fighter จริงๆคือมันคือการ fighter จริงๆของกลุ่มนักเขียน
เนาะ ใช่
ก็คือปอหยกนะคะหรือนามปากกาก็คือเดมี่
อืม อืม
ซึ่ง
อืม
เขาคือเจ้าของ ลิขสิทธิ์ นิยาย KinnPorsche รักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรักเนี่ยโดยสมบูรณ์และเขาเองอ่ะก็ลงมาในส่วนของ
อืม อืม
production ตั้งแต่ต้น เขา
อืม
จึงพยายามอย่างถึงที่สุดเพื่อให้โปรเจกต์นี้มันได้ไปต่อเธอ และวันนี้ค่ะ
ดีใจจริงๆ
finally ค่ะ มันคือ
<chuckles>
The Hidden Message นะ มันไม่ใช่ teaser ไม่ใช่ trailer เป็น
อ๋อ
The Hidden Message ค่ะ ที่
อืม
เอามาให้ชุบชูใจ เพราะอ่ะลงรายละเอียดนิดนึงแล้วกันก่อนหน้านี้เนี่ย
อืม
พอรู้ว่ามีการเรารู้ว่า
อืม
KinnPorsche เนี่ยได้ production ใหม่แล้วได้ทีมงานใหม่ก็มีข่าวหลุดออกมาว่าอาจมีการเปลี่ยนตัวนักแสดงยกเซต
อืม
ยกเซตนั่นคือตัวละครที่คุณเห็น ใครเป็นคิน ใครเป็นพอช ใครเป็นเวกัส ใครเป็นพีซ
อืม
ใครเป็นอะไรต่ออะไรแทนคงแทนคุณอาจมีการเปลี่ยนตัวทั้งหมด
อืม
ซึ่งในมุมมองของคนที่ฝังจิตฝังใจไปแล้วเนี่ยก็ร่ำร้องว่ามันไม่ได้นะอย่าเปลี่ยน
อืม
เพราะเราอะเห็นเขาเป็นตัวละครนั้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เออใช่
แต่อันเนี้ยสำหรับฉันฉันรู้สึกว่าเหมือนเขาอะออกมาตอกย้ำว่าเฮ้ย ไม่ได้เปลี่ยนนะ เซตเดิม
อืม
เบ้าหน้าเดิม เบ้าหน้าชุดเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะ
ดี
เดี๋ยวไปดูก่อนอ้อบอกก่อนว่า
อ่ะ
production ที่มารับมือมารับ
หืม
production ที่ อย่าเรียกว่ามันเป็นการส่งไม้ต่อเลยว่ะ มันคือการกู้วิกฤต <laughs> จริงๆเขาคือ
อื ม
BeOnCloud
อืม
Official นั่นเองค่ะ สามารถติดตามได้เลยทั้งใน YouTube ทั้งในทุกแพลตฟอร์มของเขา เขียนติดกันเลย BeOnCloud Cloud ที่แปลว่าเมฆน่ะ
อ่าฮะ อืม
เออ
อืม
ฉันไม่รู้เลย ไม่รู้เบื้องหลังของ production นี้ ไม่มีข้อมูลของ production นี้ แต่คงจะได้เห็นกันมาอีกเรื่อยๆ แน่นอน แต่ตอนนี้ไปดู The Hidden Message ตัวนี้ก่อนว่าจะเป็นยังไงนะ
อืม
ปัวมากไป
ห้องนอนเดิมปะ
ฉันว่าไม่ใช่
Yo, brother.
โอ้
It's time for us to start talking the real, man.
ฉันชอบสีจังเลย ว่ะ
We've been sugarcoating too much. We've got to start calling everything out for what it is.
เขายังคงสีแบบ เดิมเอา ไว้
ใช่
Start talking the real.
ยังคง symbol เหมือนเดิมเป๊ะ มันคือกลิ่นอายอ่ะ มันคือกลิ่นของเขา
อ๋อมีสะท้อนอยู่ข้างใน
ฉันรู้สึกว่ามันมีความเป็นแบบ เป็นฮ่องกงมากเลยอะ มีความเป็นมาเฟียฮ่องกง มีความแก๊งสเตอร์
อ่า
แต่ในขณะเดียวกันแม่งฝรั่งมากเลยว่ะ
มันผสมผสานกันนะเนาะ
อืม
อุ๊ย อืม
ความพอชัดมากเลยอะ
อืม
ในคลิปเนี้ย
In all of life there is a rhythm.
อืม
พี่ไมค์หล่อจังวะ ชิบหาย
And we are all connected.
โอ้โห อืม โอ้ อ้าวจบแล้วเหรอ
KinnPorsche The Series
อ๋อ
โอเค ก็บอกแล้วว่า2 นาที
อืม
แต่ฉันจะบอกอย่างนี้
<sighs>
มันเป็น2 นาทีที่มีความเป็นพอชมากเลย
ใช่ไหม
ไม่ได้ spoil นะ ไม่ลงรายละเอียดเรื่องราว แต่จะพูดรวมๆแบบนี้แล้วกัน ในฐานะที่ฉันคือคนอ่านนิยายแล้ว
อ่าฮะ อืม
ทั้งหมด ฉันจะบอกว่า
อืม
เรื่องราวหรือเหตุการณ์หรืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในเรื่องราวของรักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรักเนี่ย
อืม
เรื่องราวที่เขาต้องเผชิญแม่งตั้งแต่แรกจนถึงจบเรื่องนะ
อืม
มันเป็นเรื่องราวที่กระทบกระเทือนจิตใจ
อืม
และเล่นงานคือ เล่นกับหัวใจของพอสอะ
อ๋อ
โดยตรงเลย
ฉันถึงได้ว่ามันรู้สึกเหมือนกับมันกำลังแบบพยายามที่จะสื่อ emotional แบบของตัวละคร
ใช่
แบบ
ใช่
รุนแรงมากอะ
ฉันจะบอกว่า
ว่าแบบ อืม
ถ้า9 นาทีนั้นคือการปูเรื่องให้รู้เรื่องราวแบบคร่าวๆของคินพอส
อืม อืมอืม อืม
สำหรับ The Hidden Message เนี่ยคือการบอกถึง ตัวพอสโดยตรงเลย
อืม อืมอืม
สิ่งที่อโปสื่อสารนะภาพมันไม่มีบทพูดเลยเธอจะเห็นแต่มันจะมีเป็นเหมือน
อืม
voice over เป็นภาษาอังกฤษอยู่ตลอดเวลาให้ความรู้สึกเหมือนหนังแบบ
อืม แก๊งสเตอร์ฝรั่งอะ
เหมือนใช่เหมือนเราอยู่กอตแทม
อืม อืม
แล้วมันมีหลายช็อตมากที่อยู่ที่พอชอยู่ในกล่องกระจกอะ
อืม อืมอืม
อยู่ในกล่องแล้วตัวเองเหมือนกำลังจะระเบิดอะเหมือนตัวเองแบบจิตจะหลุดแล้วอะฉันบอกเลยว่า
อืม อืม
พอฉันเห็นภาพนั้นอะฉันไม่แปลกใจเลยเพราะฉันถ้าให้ฉันแบบ นิยามนะ
อืม
The Hidden Message เนี่ยมันคือการบ่งบอกถึงความเป็นพอสที่สุดเลยอะ
อื ม
Mood and Tone เอ่ยไม่ใช่แค่พอสนะรวมถึงคินด้วย
อืม
บนการที่คินต่อยอะ
อืม
แต่เขากำลังจะบอกว่าใช่คินเนี่ยคือคนที่ทำร้ายพอสที่สุด
อืม
แต่คินก็คือคนที่ดึงพอสขึ้นมานะ
อืม
คินคือคนที่ต่อยพอสทำให้พอสเจ็บปวด แต่คินก็คือคนที่กอดพอสเอาไว้อย่างแน่นหนาเลยนะ
อืม เออใช่
ช็อตกอดอ่ะมันคือช็อตแบบ เนี่ยมันคือคิน เพราะ ถ้าพูดในเรื่องของลักษณะทางกายภาพหรือลักษณะภายนอกด้วยลักษณะ
อือฮึ
character อะ
อืม
พอสจะเป็นคนปกป้องคิน พอพอสเป็นบอดี้การ์ด
อืม อืม
คินเป็นเจ้านาย
อืม
แต่จริงๆอ่ะคนที่ปกป้อง พอสในมุมของหัวใจอ่ะ มันคือคินนะ นั่นแหละ
อือฮึ
อย่างที่บอกว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคินกับพอสเนี่ย
อ่า
เป็นความสัมพันธ์แบบ Hate Love Series อ่ะ
เหรอ
ใช่
ก็แสดงความรักมันแบบ
คือ
มันไม่ปกติมันแบบทำร้ายกันตลอดเลยเหรอ
ใช่ ถ้าเปรียบเป็นหนังเป็นละครไทยสมัยก่อนก็คือพระนางต้องเกลียดกันก่อนจะมารักกันอะเธอนึกออกปะ
อืม อ๋อ
อารมณ์นั้นอะ เราสามารถแบ่งซีรีส์วายเป็น generation ได้แล้วมั้งคือใน generation แรกๆอะมันคือการที่ซีรีส์อะมันยังไม่ชี้บ่งในความเป็น LGBTQ มากนักถูกไหมเธอมันจะเป็นในลักษณะของการก็กูก็เป็นผู้ชายนี่แหละผู้ชายก็คือผู้ชาย
อ่าใช่ อืมอืม
แล้วกูก็ชอบคนเนี้ยซึ่ง มันกูไม่ใช่เกย์นะ
อืม
ไม่ใช่เกย์ กูก็เป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบคนคนนี้โดยที่ไม่ได้สนว่าเขาเป็น ผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายแต่ถามว่าเรามีไป
อืม
ถามว่าเรามีไปมีความรู้สึกกับผู้ชายคนอื่นไหมไม่
อืม
รู้สึกแค่กับผู้ชายคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อืม
ช่วงเจนแรกของซีรีส์วายอ่ะมันจะเป็นในมูดนั้น
อืม
จนมันขยับเขยื้อนมาเป็นในมูดของความ เกย์ก็คือเกย์
อืม
เราเอาคำจัสหรือคำจำกัดความ มาพูดกันตรงๆว่า
อืม
ก็ ถ้าชอบผู้ชายก็ต้องเกย์สิวะ จะมายังจะไม่ใช่ได้ยังไงจะยังคงเป็นแบบ อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อืมอืม
ซึ่ง ด้วยเนื้อหาซีรีส์อะ
อ่าฮะ
ระหว่างสองเจนเนี้ยเขาก็กำลังพูดถึง
อืม
ประเด็นของสังคม ประเด็นของครอบครัว
อืม
ประเด็นของการยอมรับการถูกยอมรับการยอมรับตัวเองการค้นหาตัวเองการใช่ไม่ใช่หรืออะไรวะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันก็จะเป็นในลักษณะนั้นแต่สำหรับ
อืม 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 อืมอืม
KinnPorsche อะฉันบอกเลยว่า
อืม มันผ่านจุดนั้นไปแล้วอะเนาะ
มันผ่านจุดนั้นไปแล้วค่ะคุณขามันผ่านไปแล้วแม้จะมีในเรื่องของครอบครัว
อืม อืม
ตระกูลมาเฟียบวกกับการเป็นตระกูลคนจีนหรืออะไรแต่
อืมอืม
ประเด็นเนี้ยไม่ได้ถูกหยิบยกมาพูดเลยเพราะพอยต์หลักหรือความหนักหน่วงของเรื่องเนี้ยมันยังมีประเด็นที่หนักหน่วงและมหาโหดกว่านั้นเยอะ
อืม อืม
ซึ่งฉันคาดหวังว่า
อืม
BeOnCloud จะ ถ่ายทอด point นั้นทั้งหมดออกมาเพราะมันคือ
อืม
ถ้าถามว่าอะไรที่มันจะทำให้พอสติแตกได้อะเธอ
อืม
ไอ้แค่เรื่องว่ากูสับสนว่ากูเคยชอบผู้หญิงแล้วกูมาชอบผู้ชายแล้วกูมา
อืม
ไม่ใช่
อืม
ถ้า BeOnCloud เขาสามารถที่จะ ถอด
ขมวดมาเนาะ
เมสเสจตรงนั้นออกมาได้ใช่ได้อย่างครบถ้วนและสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้นะเธอ
อืม อืม อืม
ฉันบอกเลยว่าเรื่องนี้มันจะเป็นการแบบ grand opening ซีรีส์วายไทยสู่ gen 3อะโดยสมบูรณ์ เพราะว่าอย่างที่เราเคยคุยกันเสมอเนาะเธอว่า
อ่าฮะ
มันถึงเวลาหรือยังว่าที่เราจะออกจากรั้วสถานศึกษาสักทีอะ
<chuckles>
หรือเราจะพูดถึงเรามันหมดหรือยังที่เราจะพูดถึงประเด็นรักวัยรุ่น อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ
ซึ่งอันเนี้ย
มันจะหลุดคอนเซปต์ coming of age ออกมาแล้วไงจะเป็นแบบว่า
ใช่
อีกแบบหนึ่งเลยเพราะว่าซีรีส์วายมันชอบเป็น
ใช่
coming of age ซะส่วนใหญ่ อืม
ถูกต้องในเมื่อเราคาดหวังเขา
รอ อืม
ขนาดนั้น
อืม
ฉันในฐานไม่รู้ใครคิดเหมือนปิย่าไหมนะแต่ถ้าสำหรับปิย่าสำหรับฉันนะฉันรู้สึกว่า
อืม อืม
เมื่อฉันคาดหวังอะ
อืม
ฉันก็จะให้เวลาเขา
อืม
ในการได้พิถีพิถันในการได้เก็บรายละเอียดในการได้หมกมุ่นละเมียดละไมกับมัน
ละเมียดละไมหน่อยอะไรอย่างนี้ อืม
แล้วถึงเวลาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นได้ดูเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
อืม
ไม่มีการเร่งเร้าไม่มีการไปแบบ
ไม่เร่งไม่เร่ง <chuckles>
<laughs> โอ๊ยอยากดูอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่มูดฉันและมันจะเป็นยิ่งฉันคาดหวังมันมากเท่าไหร่นะฉันร
อืม อืม อืม
อได้จะนานเท่าไหร่ก็รอได้
อืม
เพราะฉันรอด้วยความคาดหวังว่ายิ่งเวลานาน
อืม
ยิ่งออกมาดี
อืม
เพราะอย่างบางคนฉันเข้าไปอ่านใน Twitter เขาก็มีการบอกว่าเนี่ยขนาดแบบว่าด้วยสถานการณ์เป็นแบบนี้เนาะด้วยการจำกัดในการรวมตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยเขายังทำ
อืม อืม นะฮะ
product ออกมาได้ดีขนาดเนี้ยฉันถึงบอกว่า
อืม
เนี่ยสำหรับเราสายนิเทศเราจะรู้กันว่าบางทีอะ
อืม
production ไม่ได้สำคัญเท่าบท
อืม
ถ้าบทเทพ
อืม
ถ้าบทละเมียดละไม
อืม
ถ้าเราเล่นกับ นัยยะเราเล่นกับความ symbol จัด
อืมอืม อืม
ๆอะไรเราก็หยิบมันมาเป็นกิมมิคได้หมดเลย
อืม ใช่
2 นาทีอะ แต่เป็น2 นาทีที่ทรงพลังมากเลยเธอรู้สึกปะ
ใช่
คือเป็น2 นาทีที่ฉันรู้สึกเหมือนแบบพอสแม่งกำลังจะช่วงแบบ1 นาทีแรกพอสแม่งกำลังจะระเบิดแล้วอะคือจิตกำลังจะ
อืม
ปะทุแล้วอะและไอ้ช็อตที่ฉันชอบที่สุดฉันรู้สึกมันมีความเป็น เรท R ที่สุดมันเป็นความ
อืม
R ในความเป็น symbolic ที่สุดคือไอ้ช็อตที่
อืม
เธอจำได้ไหมไอ้ช็อตที่เขายืนตรงข้ามกันที่พอสยืนพิงกำแพงอยู่แล้วเงาสะท้อนคินอยู่ในกระจกอะ
ใช่
แล้วตัดมาเป็น คินอยู่ที่เดิมแต่พอสมา
อืม
slow ซบผัวอะนึกออกปะ จะจำได้ปะ
<chuckles>
บทสนทนาคำพูดคำจาอาจจะดูตลกแต่จริงๆฉันรู้สึกว่ามันมีพลังมากมันเป็นช็อตวินาทีเสี้ยววินาทีสั้นๆที่ทรงพลังมากเว้ย
ใช่ อืม
แล้วกอดอ่ะเขากอดกันจริงๆอ่ะ
อืม
เข้าใจคำว่ากอดกันจริงๆไหมลูก ใครดูแทะโลมแล้วดูคุณแม่ลีหนูเข้าใจคำว่าการกอดจริงๆไหมลูก
มันไม่ใช่แค่กอดไงมันต้องมีความรู้สึกอยู่ในนั้นด้วย
เราเห็นช็อตกอดแค่นี้เองนะ
อืม
แต่เราสัมผัสได้ถึง emotional เขาแบบเต็มอิ่มเต็มอารมณ์มากเลยอะ ความรู้สึกที่แบบ จะปกป้องอะ
อืม
มึงปกป้องกายกูกูปกป้องใจมึง
อืม
เหมือนชื่อเลย เมื่อโคตรร้ายก็ต้องโคตรรัก นึกออกปะ
จ้า
โอ้ จบดีมาก
<chuckles>
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่ามันคือ coming soon
ใช
อย่างที่บอ่กว่า KinnPorsche The Series หรือ KinnPorsche รักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรักเนี่ยไม่ได้มีแค่คู่เดียว
อืม
อันนี้คือคู่หลัก
อืม
คู่ตามนามซีรีส์คู่ตามชื่อแต่ก็จะมีอีกคู่หนึ่งก็คือคู่ของพีชเวกัส
อ่าฮะ อืม
Oh no เรียกผิด position ค่ะเดี๋ยวโดนด่า คู่ของเวกัสพีช ซึ่งฉันว่าถ้าอันเนี้ยมันคือ
<chuckles>
hidden message ก็น่าจะคงมีในส่วนของตัวละครอื่นๆมาด้วยเพราะว่า
อืม
ถ้าให้ฉันเดานะถ้าให้ฉันเดาฉันว่า
อืม
BeOnCloud ไม่น่าจะทำ teaser เนื้อเรื่องอีกแล้วคงไปเจอกันอีกทีคือ trailer เลยและทีเนี้ยแหละคุณจะได้เห็นถ้า
อืม
trailer ตัว Official จริงๆคุณก็จะได้เห็นจริงๆแล้วว่า production จริงๆเขาเป็นยังไง
อืม
เพราะว่าถ้าพูดถึงถ้าพูดถึงแบบเนี่ยมาตรการว่ามันแบบจำกัดคนมันไม่สามารถมากไปกว่าได้กว่านั้นแต่เนี่ยเห็นไหม
อืม
ทุกอย่างมัน ถ้าคุณเล่าด้วยสีที่มีความหมายคุณเล่าด้วยแสงที่มีความหมายคุณเล่าด้วยฉากที่มีความหมายอ๋อและอันเนี้ย
อืม อืม
พอยต์สุดท้ายประมาณ20วิ10วิสุดท้าย trust คำนี้ จำไว้เลยนะสำหรับใครที่ดูคุณแม่ดูพี่บอยอยู่นะลูกคำนี้มันคือ point หลักเลยอะของคู่คินพอช
<chuckles> อืม
ความเชื่อใจความเชื่อมั่นเนี่ย
อื
trust เนี่ยแล้วใน
ม
hidden message คือ การฉายภาพเนาะฉายตัวอักษรเนาะแล้ว
อ่าฮะ
ไฟลุก
อืม
แต่คนที่ยืนอยู่ฉากหลังอะที่ไฟลุกอะ
อืม
คือคนที่ยืนอยู่ฉากหลังเลยวะคนที่คือยืนอยู่หลังฉากอะ
<chuckles>
คือพอชนะ
อืม
คู่เนี้ยพอยต์นี้เลยคือความเชื่อใจคือความเชื่อมั่น คือ trust ไป
อืม
ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปสำหรับใครที่ยังไม่อ่านนิยายหรือใครที่ยังแบบ ใครที่มั่นอกมั่นใจว่าจะไม่รอนิยายไม่อ่านค่ะคุณแม่หนูจะแบบจะดูซีรีส์ค่ะจะดูแบบเวอร์ชั่นแบบ
<chuckles> อ่า
live action ค่ะจะไม่ไปอ่านในเวอร์ชันนิยาย
อืม <chuckles>
ก็ อดทนรอเมื่อไหร่เมื่อนั้นไม่เร่งเร้า
อืม
coming soon กันไปเรื่อยๆแต่ ได้ดูแน่นอน
อืม
ทิศทางมาได้ดีแล้วแล้วก็ สิ่งที่มากกว่านั้นคือเราคงต้องขอบคุณความอดทน ความมุ่งมั่นความตั้งใจ
อืม อืม
ความ บากบั่นความพยายามแล้วก็ความเป็น
<chuckles>
fighter ของทั้งนักเขียนนักแสดงทีมงานที่ยังหลงเหลือมาจากสงครามอะเนาะ
<chuckles>
คือผู้รอดชีวิตจากสงครามเนี่ยที่เขายังคง
อ่าฮะ
จับมือกันแน่นๆ
อืม
และ ยังคงไม่ล่มเรือนี้อ่ะ และให้ไม่แตกกระสานสั้นเซนกันออกไปอ่ะยังคงจับมันไว้แน่นๆแล้วเพื่อที่จะไปต่อ ดังนั้นพิถีพิถันกับมันหากไม่เสียหากคลิปนี้ส่งถึงคุณเราอยากจะบอกว่าจงใช้เวลาให้คุ้มค่าค่ะ
ใช่
ปลายปีหน้ากูก็รอดู
ถ้ามันโอเคเราก็รอได้
นึกออกปะ จะปีไหนจะพบไหนชาติไหนพี่ปิยากับพี่บอยจะไม่ตายในเร็ววันนี้แน่นอนค่ะเราจะรอดูเพราะเราฉีดเข็ม3แล้ว
อืม <chuckles>
ก็
<chuckles>
มันอิ่มเอมมากมันแบบว่าโอ้มันดีมากจริงๆ อย่าลืมไปปั่นวิวค่ะ2 นาทีเองแป๊บเดียวเพราะว่าของอันที่แล้วเนี่ยก็
เนาะ
ล่อเข้าไปแบบ3 ล้านวิวมั้ง นะเป็นถือว่าเป็น
ครั้งนี้ก็แบบต้องให้กำลังใจเขาหน่อย
teaser ซีรีส์วายที่ผลที่แบบยอดวิวสูงที่สุด
อืมอืม
ในบรรดาแล้วสถิติขึ้นเร็วมากอันนี้ก็อย่าลืมไปติดตามกันก็แล้วกันค่ะอ่ะก่อนจะไปฝากกดไลค์
อือฮึ กดแชร์
แล้วกด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดติดตามเราเนาะ
อ่าฮะ
อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆไว้ด้วยล่ะ เพราะว่า
ใช่
เราตัดไม่เป็นเวลานะคะ เราอัดก็ไม่เป็นเวลา แถมเราลงคลิปก็ไม่เป็นเวลา
<chuckles>
ไม่มีตารางอะไรบ่งชี้ความเป็นเวลาอะไรของเราทั้งสิ้น เพราะด้วยสภาพเน่าหนอนแบบนี้เอาอะไรมาเป็นเวลาคะลูกค้า
อ่า <chuckles>
ประคองตนให้มีชีวิตรอดไปในวันวันหนึ่งเนี่ย
อ่าฮะ
ที่สุดแล้วพี่ปิยากับพี่บอยเนี่ย
<chuckles>
ต้องมอบมงแล้วมงต้องลงแล้วนะคะ เราก็ละไว้กับการอวยยศของ KinnPorsche The Series ไว้มาเมื่อไหร่ข้อมูลข่าวสารมาเมื่อไหร่มาอัปเดตแน่นอนมีอะไรเคลื่อนไหวมี
จ้า แน่นอน
Hidden Message ตัวใหม่มาเมื่อไหร่ หรือว่ามีคู่ไหนมาเพิ่มเติมมาเจอกันแน่นอน ส่วนวันนี้ไปก่อนแล้วจ้า
อืม
พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ